วันนี้จะมาคำนวณบันไดโดยใช้แอป สามเหลี่ยมมุมฉากใน Android นะครับ จากแบบ ตัวอย่าง เราจะรู้ ด้าน A และด้าน B ของ บันไดนะครับ ในที่นี้เราจะ คำนวณหาด้าน C และคำนวณหา องศาของบันไดนะครับ จาก แอปที่คำนวณได้ด้านซ้าย เราจะได้ องศาที่ 36.2538 องศานะครับ ส่วนความยาวของแม่บันไดคือด้าน C นะครับ เราจะได้ ความยาวของแม่บันได ที่ 2976 มิลลิเมตรนะครับ เมื่อได้ ความยาวแล้ว เรา จะใช้ องศาในการคำนวณ ในขั้นตอนต่อไปในการบากเหล็ก ในส่วนของตีนบันไดนะครับ ในที่นี้เรารู้ขนาดของเหล็ก ว่าใหญ่เท่าไหร่ คือไซส์ 200 นะครับ ตัว C Channel 200 เราก็ มองว่า ใน ส่วนของตีนบันไดนั้น มองให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ด้าน A ก็คือขนาดของไซส์ เราจะคำนวณ แนวบาก ก็คือด้าน B นะครับ ด้าน B ก็จะได้ เมื่อเราใส่ ขนาด ของไซส์เหล็กคือด้าน A และใส่องศาแล้วเราก็จะได้ ระยะบากคือ 273 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของด้านบนหัวของแม่บันไดนะครับ ด้าน B คือไซส์ของเหล็ก เราจะคำนวณด้าน A นะครับ ก็จะใส่ 200 ไปที่ ช่อง B นะครับ และใส่องศา เราก็จะได้ A ที่ 147 มิลลิเมตรนะครับ